แล้ว จะไม่กลับมาเห็นหน้าลูกอีกแล้ว
พระชายแล้วแม่จันพูดจาอะไรให้มันคิดบ้าง
ก็ไม่เหมือนเสด็จพี่เราเพคะไม่เคยนอนฝันกับเขาเลย
พูดจาอะไรดีๆหน่อยสิ เด็ดแม่เบคะ
นี่แม่สร้อย
น้องจันละพูดอะไรเนี่ยฟังไม่ได้เลยเบคะเด็ดแม่
ความฝันนี่ก็แค่ความฝันนะลูก แต่แม่ก็ฝันไม่ดีเหมือนกัน แต่โบราณก็ว่าไว้ ฝันร้ายมันจะกลายเป็นดี แม่ก็เฝ้าแต่ภาวนา ให้เสด็จพ่อนะรีบกลับมาโดยไว แต่แม่สร้อยกับแม่จันโตเป็นสาวแล้วนะลูก หนูต้องควรสงวนตัวทั้งกิริยาและวาจาให้ดี เอ้า เสียงดัง
เจ้าร้องให้กลับมา
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดเรื่องอะไร
พรเทพ
ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่ศักดิ์ ขอบคุณครับ
ใครคะ ฮะ
เลือกไม่ถูกซะแล้ว
อ่ะไม่มีใครมาทางนี้ก็ได้
ขอบคุณนะครับ
กราบขอบคุณ
ที่มี
ขอบคุณคุณป้าครับ
พัฒนะครับ
รางวัลน้ำใจนะครับมอบให้
คุณพี่ดอนครับ
ค่ะ
กับเหล่านางเอกของเรานะครับ
ขอบคุณพี่ศักดิ์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่พัฒนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะครับอาจจะดูฝืนๆไปซะบ้างนะครับเพราะว่า
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
นี่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขา
กราบขอบคุณนะครับ
วันนี้ถูกปนัดดาบังคับมาทั้งนั้นเลยนะครับ
ขอบคุณพี่น้องชาว
ถูกบังคับค่ะ
วัดละมุดนะครับขอขอบคุณ ขอบคุณพี่สิงห์ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตรับรางวัลนะครับ
ท่านอาจจะสงสัยนะครับวันนี้ทำไมพรเทพได้เป็นนางเอกนะครับเพราะว่าเป็นเพื่อนซีกับปนัดดานะฮะ ถึงมีโอกาสได้เป็นนางเอกนะฮะ
ขอบคุณพี่หวานขอบคุณพี่ใหม่นะครับ ขอประทานอภัยนะครับรางวัลแป๊บนึง
เดี๋ยวพบกับนางเอกตัวจริงครับวันนี้สวยที่สุดมีแน่นอนครับ
ขอขอบคุณนะครับขอบคุณ
ที่เห็นนี่สวยกันแบบธรรมดานะฮะเดี๋ยวพรพยนต์ออกรับรองท่านจะเห็นความงามของเธอนะฮะ ท่านเตรียมถุงไว้เลยนะครับเตรียมอ้วกได้เลยนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดพรพยนต์ออกรับรองว่าสวยสะดุดใจแน่
สวยยังไงต้องอ้วกค่ะ
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับคุณแม่คุณแม่ครับ
สตรีมีครรภ์นะครับหรือว่าท่านที่มีของนะครับโปรดอย่าเข้ามานะครับทำให้สะเทือนถึงภาพลักษณ์ของลิเกนะฮะ วันนี้ต้องลงอักขระกำกับการแสดงเอาไว้นะครับ
ลงอักขระ
แต่ขอบพระคุณนะครับสำหรับน้ำใจนะที่มอบให้กับศิลปินในทีมงาน
ตอนนี้ท้าวพลาราช ถูกมนุษย์ฆ่าตายแล้วพระเจ้าค่ะ
เสด็จแม่
สร้างความเศร้าโศกเสียใจเป็นมากเมื่อรู้ว่า ผู้เป็นพ่อและสามีถึงแก่กรรม
แต่ตอนนี้ พวกมนุษย์ก็ได้สั่งอีกพระเจ้าค่ะ
ค่ะ
บอกว่าให้พาราชธิดาทั้งสอง ไปเป็นตัวประกันทำไมเช่นนั้น มันจะฆ่าพวกยักษ์ทั้งหมดเลยพระเจ้าค่ะ
ไม่ตายแล้ว
ทำไมล่ะ นี่ใครจะฆ่าใครกันอีก ในเมื่อเจ้าเป็นยักษ์
ไม่หรอกลูก
ทำไมไม่จับไอ้มนุษย์มันกินซะให้สิ้นซากล่ะ
สู้มันไม่ได้จริงๆพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ใหญ่
ขอบคุณคุณแม่ที่มาช่วยข้าทำศพพระบิดานะพี่คะ
ที่เป็นสาร
เสด็จแม่
จ้าลูก
ถ้าหากว่าเราไม่ยอมมันจะฆ่าพวกเราหมดนะพระเจ้าค่ะ
แม่เคยบอกพ่อเธอแล้ว อย่าได้ทำเวรทำกรรมกับพวกมนุษย์ เพราะตอนนี้
ผมจะสร้อยสุวรรณ ต้องเสียเสด็จพ่อไปเพราะน้ำมือของเจ้ามนุษย์น้ำซ้ำมันยังจะเอาของฉันสร้อยสุวรรณกับน้องกันสุดา ไปรับใช้
เราจะอยู่ที่นี่ไม่ได้นะเพคะ
นางเมียของมันอีกหรือพระเจ้าค่ะ
เราต้องรีบหนีกันเถิด
ใจเย็น